สวัสดีครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานครับ ก็ไปเรียนอยู่ที่เทคโนโลยีดอยนะครับ ก็คือ เทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่นะครับ ปีนี้ก็ขึ้นปี 3 แล้ว ช่วงนี้หนีโควิดมาอยู่บ้านครับ กลับมาอยู่บ้าน วันนี้จะมา พามาดูสวน ของพ่อแม่นะครับ สวนนี้ก็ทำมานานกว่า 5 ปีแล้วนะครับ แต่เพิ่งปลูก ผลไม้ได้ประมาณ 3 ปีนะครับกำลังเริ่มต้นนะครับกำลังเริ่มต้นเป็นสวนผสม ด้านหลังผมนี่ครับจะเป็น ระบบน้ำที่เราใช้นะครับ เป็นระบบน้ำ ใช้ หลักการตะบันน้ำนะครับเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ปั๊มเลยนะฮะ นี่ฮะ ใช้วิธีการดูดนะครับ ใช้วิธีการดูด น้ำก็จะไหลจาก ที่สูงลงไปยังที่ต่ำนะครับ เนี่ยปีนี้แห้งแล้งมากครับน้ำไหลเข้าสวนนิดเดียว เดี๋ยวผมจะพา ไปในสวนเลยนะครับ อันนี้เป็น ระบบน้ำที่เราใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ใช้หลักการตะบันน้ำนะครับ แบบบ้านๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บริเวณสวนแล้วนะครับ เราจะเจอแนวรั้วครับ แนวรั้วจะเป็นต้นมะม่วง มะม่วงพื้นบ้านมะม่วงแก้วต่างๆที่เราเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกไว้ มะม่วงนี่ก็อายุ 5 ปีแล้วนะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนซื้อที่ใหม่ๆ ก่อนอื่นผมขอบอกกันนะครับว่าผมไม่ได้มาอวด สิ่งที่เรามีนะครับ แต่ ที่มาถ่ายคลิปวันนี้ก็คือ เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางของส่วนผสมนะครับ โอเค เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแตงโม พันธุ์กินนารีนะครับ ทดลองปลูก เราไม่เคยปลูกแตงโมเลยครับ เราอยากจะลองอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็ ติดลูกอยู่นะครับก็ติดลูกอยู่ตรงนี้เนาะแต่มันยังไม่โตเนาะ ลูกยังเล็กอยู่เนาะ ส่วนที่เราเห็นข้างหน้านี่เป็นอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดพันธุ์บูธ7ส่วนด้านซ้ายมือตัวนี้ไปเป็นพันธุ์แฮสนะครับ มันจะต่างกันที่ใบนะครับ ดูที่ใบ อันนี้ใบกว้าง เนาะใบกว้างมาก ทรงกลม อันนี้อาจจะเป็นบูธ7ส่วนแฮท แฮทใบ มันจะเรียวนะครับ ปลายแหลม โอเคนี่ครับแตงโม ก็มีให้เห็นประปรายนะครับ ก็ไม่ใช่มืออาชีพเนาะ ทำกันแบบ มือสมัครเล่น แตงโมให้ปลูกทดลองปลูก กินนารี นะฮะ อะโวคาโดนี่อายุ 3 ปีนะครับ โตไวมาก โตไวมากจริงๆครับ พันธุ์แล้วก็ทำเองนะครับ เราเพาะเมล็ดเอง ปลูกเอง แล้วก็เสียบยอดเอง เดิมทีเราได้ยอดมาจากโครงการหลวงครับ ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา แล้วเราก็มาขยายเพิ่มทีหลัง มีทั้งแตง มีทั้งแตงโมนะครับ ต้นนี้ติดลูกแล้วนะครับ อายุ 3 ปี เสียบยอดอะโวคาโดพันธุ์แฮสนะครับ พี่แด้วนะครับ เขาขายกิโลละ 200 แต่ส่วนนี้เพิ่งออกลูกยังไม่ได้ขายเลยฮะ ดูความดกของมันครับ ไม่แน่ใจว่าดินดีหรือว่าอากาศดีหรือว่าน้ำดีเนาะ แต่ว่าให้ลูกดกมาก ดกจริงๆครับพันธุ์แฮส แฮส แฮส โอเค เราเดินไปเรื่อยๆเนาะ เราจะเดินไปเรื่อยๆ ส่วนนี้เป็นบูธ 7 ถามว่าทำไมเราต้องปลูกผสม มันเป็นสูตรครับ เป็นสูตรที่เขาไม่บอก แต่ผมบอกเลยนะครับ ผมไม่มีกั๊ก ผมบอกหมดเลย เนี่ย อันนี้เป็นบูธ 7เนาะ ส่วนเนี้ยเป็นแฮส เราปลูกผสมอย่างนี้เลยครับ ปลูกไขว้กันสลับไปสลับมา แต่ไม่มีสูตรตายตัวว่าปลูกห่างกัน ปลูกกี่ต้น กี่ต้นเราไม่ได้ว่านะครับ ก็คือปลูกตามใจชอบเลย ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าไอ้บูธ 7เนี่ย มันจะช่วยผสมนะครับ มันจะช่วยผสมทำให้เนี่ยแฮสเนี่ยติดลูกดกและก็แข็งแรงนะครับ ถ้าเราปลูก เอ้ย ถ้าเรา ขอโทษนะ ลิ้นพันกัน ถ้าเราปลูกแฮสอย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่แข็งแรงครับ มันจะไม่ค่อยติดลูก เราจึงต้องผสม โอ้ มาเจอลูกใหญ่เลยครับ อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ เป็นพันธุ์ตอร์ปิโดฮะ ตอร์ปิโดเขียว ปลูกแตงโมแบบผสมเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูทางขวามือของสวนก่อนนะครับ แล้วค่อยลงไปข้างล่างกัน เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ ทางขวามือครับ คือทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ มาเจอมะม่วงเขียวใหญ่ เพิ่งทำการห่อนะครับ เพิ่งห่อเสร็จเมื่อกี้นี่เอง ลูกใหญ่ฮะ ลูกกำลังใหญ่ กำลังออกลูกปีที่ 2ครับ ปีที่แล้วเริ่มติดแต่เราไม่ให้มีลูกเพราะว่าเราเสียดายนะครับ ต้นมันเล็ก กลัวมันตายเนาะ ลูกใหญ่ครับ จำได้ว่าไซส์ลูกละโลกว่าๆนะครับ มีทั้งเขียวใหญ่แล้วก็น้ำดอกไม้นะครับ เป็นส่วนผสม เรามาดูทีละต้นเลยนะฮะ ต้นนี้เป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นลางสาดหรือว่าเป็น น่าจะเป็นมะไฟครับ ผมเห็นมีลูกอยู่ มีลูกอยู่สองสามลูก น่าจะเป็นมะไฟ แล้วก็มีต้นเงาะ เงาะโรงเรียนนะครับ เงาะโรงเรียน ส่วนนี้เป็นมะคาเดเมียนะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักมะคาเดเมีย อันนี้ก็เพาะเมล็ดเหมือนกันครับ ผมเป็นคนเพาะกับมือเลย แล้วแม่ผมใจดีมาปลูกให้ นี่เนาะ มะคาเดเมีย ก็ว่าโลละ 1,500 นะเดี๋ยวนี้ แต่ผมไม่มีเวลามาเก็บขายครับ เพราะว่าผมเรียนอยู่เนาะ ส่วนต้นนี้เป็นน้อยโหน่งนะครับ ผลไม้ไทยๆ ผลไม้พื้นบ้าน ผมว่ามันสุกแล้วนะลูกเนี้ย อุ้ย สุกแล้วจริงๆนะ มารีวิวกันเลยนะครับ เป็นน้อยโหน่ง มันก็เหมือนน้อยหน่านะครับ แต่ว่าผิวมันจะเรียบ ถามว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแกะไปหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เนื้อมันจะขาวๆนะ มีเมล็ดนะฮะ เหมือน น้อยหน่าเดะเลยฮะ รสชาติอะไรผมชิมก่อนเนาะ หวานมาก มันจะมีกลิ่นของมันนะครับ กลิ่นหอมมาก ผมอธิบายไม่ถูกเนาะ แต่มันหอมมาก มีเมล็ด เดินไปเก็บไป แล้วไม่มีใครกินครับ พ่อแม่ไม่ได้ชอบกินผลไม้นะ แห้งคาต้นเลยครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบกินผลไม้ ผมก็เลย บอกให้พ่อแม่ช่วยปลูกให้ผมหน่อยผลไม้ กว่าจะปลูกก็ใช้เวลาตั้ง 4-5 ปีนะครับ ใช้เวลาโน้มน้าว จน เมื่อก่อนปลูกพืชเชิงเดี่ยวครับ ปลูกถั่วแดง ปลูกข้าวโพดอย่างนี้เนาะ พอหมดฤดูก็ ไม่มีเลยครับ แห้งแล้ง เหมือนสวนชาวบ้านสวนคนอื่นเขาเนาะ นี่ก็แห้งเหมือนกันครับ ยังติดลูก นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ อายุแค่3 ปี 4 ปี มันมีทั้ง3 ปีและ4 ปีผสมกัน นี่เป็นน้อยหนงแถวหนึ่ง ที่ผมขอให้แม่ปลูกให้ผม ก็ได้กินแล้ว เนี่ย ต้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพา ไปดูข้างล่าง จะเป็นแก้วมังกรเนาะ เป็นร่มเงาอย่างดีเลย โอ้โห เย็นมากเลยครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่ที่ร้อนมาก เพราะว่าเป็นดินแดงเนาะ แดดเนี่ยมันจะโดนตั้งแต่8 โมงจนถึง6 โมงเนาะ พระอาทิตย์ตกประมาณ6 โมงก็โดนทั้งวันนะ มาทำงานเนี่ยแดดร้อนมาก เดี๋ยวนี้ชิลเลยครับ ถ้ามีเปลเนาะ มามัดเปลนอนตรงนี้ สบายสบาย โอ้ เจอแล้วครับ แก้วมังกร ไปดูแก้วมังกรเนาะ เนี่ยมีผสมไปเรื่อยครับ อยากปลูกเลยก็ปลูก อยากปลูกหน่อยก็ปลูก นี่ก็เป็นแมคคาเดเมีย เนี่ยครับ ปีนี้แม่ผมเพิ่งปลูกใหม่ นี่ปีนี้ปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ยังไม่ถึงปีเลย ปลูกตอนหน้าฝนที่ผ่านมานี่เองครับนี่ ทั้งแนวเนี่ย แต่อันข้างล่างนี่คือนานแล้ว อันข้างล่างนี่ประมาณ 3-4 ปีนะครับ ถามว่าเป็นพันธุ์อะไรผมไม่แน่ใจครับ ผมเรียกสีเอาครับ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีออกแดงๆม่วงๆนั่นนะฮะ ออกลูกเยอะ นี่ก็สมบูรณ์มากครับ นี่ก็ตามฤดูเนาะ เราไม่ได้ทำนอกฤดู ไม่ได้ใช้สารอะไรเร่งเลย ใส่น้ำให้มัน พอถึงเวลาเราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแค่นั้น โอ้โห หญ้า ไม่ได้ตัดหญ้าเลยครับ <laughs> นี่ครับ แก้วมังกร สมบูรณ์มาก นะ ก้านยาวอวบ เอาละ เดี๋ยวผมพาไปทาง ทิศใต้นะครับ ทางทิศใต้ นี่ครับ นี่เป็น ถนนที่แปลงนี้ติดกับถนนหลวง สาย 1095 ครับ สายปายปางมะผ้า ปายแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่เป็นโรงเรือนปุ๋ยหมักก็คือกระสอบแดงๆที่เราเห็นนะ เป็น มูล ไก่นะครับขี้ไก่นั่นเอง ติดถนนหลวงนะครับ ถ้าใครได้ผ่านมาก็ มาแวะหาได้ครับ เดี๋ยวจะทำห้องน้ำแล้วก็เปิดร้านขายของเร็วๆนี้ นะครับ ตำแหน่งก็คือ เลย จุดชมวิวดอยกิโลมลงมาประมาณ 8 กิโลครับ ถัดจากหมู่บ้านน้ำริน หมู่บ้านน้ำรินนะครับ หมู่บ้านน้ำริน ตำบลสบปง อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่วนนี้อยู่ทางขวามือนะครับ ถ้าเราเข้ามาทางแม่ฮ่องสอนเนาะ อยู่ทางขวามือ ติดถนนหลวงนะครับ โอเค อันนี้เป็นกระท่อม แม่ก็นั่งอยู่นะครับ นั่งเย็บ ไอ้ ตาข่ายเนาะ ตาข่ายที่เอาห่อมะม่วงเมื่อกี้นะ จำได้เนาะ อันเห็นน้ำเงินเมื่อกี้ มาดูนี่ นี่เป็นฟักทอง ฟักทองพันธุ์ ทองอำไพ 342 อันนี้เพิ่งปลูกอายุได้ 30 วัน แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยดีเพราะว่า ฝนไม่ค่อยตกแห้งแล้งนะครับ 30 วันแต่ว่าต้นเล็กอยู่ นี่ ต้นเล็ก สีทองอำไพนะไม่ใช่ศิลาทอง เมื่อก่อนปลูกศิลาทอง แต่ว่าตอนนี้มันหาพันธุ์ไม่ได้ ก็เลย ใช้ทองอำไพนี่ครับ 342 ผสมกับ 426 นะครับ อัตราส่วนก็คือ 426 1 กระป๋องต่อ ทองอำไพ 342 3 กระป๋องนะครับ 1 ต่อ 3 จะไม่ง่ายครับ รหัส 426 1 342 3 ก็เหมือนกันครับที่ทำแบบนั้นเพราะว่า ต้องการให้ลูกดกนะครับ ถ้าปลูกอย่างเดียวมันไม่ค่อยดก ไม่ค่อยติดลูก เพี้ยลงด้วยเนาะ ใบหงิกใบงอเลย ฝนไม่ตกเลย นี่ก็เป็นส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง ตอนมาปลูกเองนะครับ ไม่ถึงปี ปลูก ตอนเองปลูกเองเนี่ยฮะ นี่ครับบรรยากาศรอบๆเห็นไหมฮะ แปลงข้างบน นั่นคือพืชเชิงเดี่ยวเนาะ ปลูกข้าวโพด เมื่อก่อนว่าเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ไม่ครับ เดี๋ยวนี้ มีหญ้าด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกหญ้าอะไรเนาะ แต่ก็เหมือนสนามหญ้าดีๆนี่เอง หลังจากที่ข้างบนมันได้ผลเนาะ แม่ผมก็ปลูกเพิ่มนะครับ นี่ นะครับมีใกล้ๆส้มนี่เลย เนี่ย นี่ก็เป็นต้นกล้าเสียบยอดเองกับมือ สามารถสั่งได้นะครับ สามารถสั่งต้นกล้าได้ นี่ครับ เสียบยอด ส้มนี่ก็ตอนมาจากสวนข้างบนเนาะ จากสวนส้มที่ผมเคยรีวิว ส้มเนาะ ส้มสวนกีพ่อผมนี่ มันก็ติดลูกเลย แต่ว่าเราจะให้มันมีติดลูกได้ก็ 3 ปีนะครับ 2-3 ปี ถ้าต้นเล็กแบบนี้มันจะโทรมไวนะครับ อายุจะไม่ยืน โอ้เดี๋ยวผมพาไปดูแอปเปิล แอปเปิลนี้เพาะในกระดาษทิชชู่ครับไม่น่าเชื่อ ว่า มันจะโตขนาดนี้นะครับอันนี้เพาะในกระดาษทิชชู่แล้วมาปลูกไว้ นี่คือแอปเปิลจริงๆนะครับแอปเปิลกรอบ แอปเปิลกรอบ ลูกใหญ่ ลูกสองสามลูกโลฮะไซส์นั้น ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกหญ้าเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยคุณผู้ชมเลยครับผมไม่ได้หาข้อมูลมาเนาะ อยู่เต็มสวนนะฮะ เคยใช้ยาฆ่าหญ้ามาพ่นก็ไม่ตาย ส่วนอื่นไม่มีแบบนี้นะฮะส่วนอื่นเป็นพืชเชิงเดี่ยว แต่อันนี้เราจะกำลังจะเปลี่ยนครับเป็นผสม ปลูกทุกอย่างที่เรากินฮะแล้วก็เราก็กินทุกอย่างที่ปลูกเหมือนกัน กินไม่ทันเราก็ขาย ฟุกนะครับปีที่แล้วฟุก ปีที่แล้วแม่ผมปลูกฟักทองที่นี่แหละ ออกช่วงปลายเดือนมิถุนาเนาะเจอกิโลกรัมละ25 บาท โอ้ฟุกมากครับ ปลูก3กระป๋องได้แสนกว่า สุดยอดฮะ นี่เขาพ่อค้ามาเก็บเองกับมือเราไม่ต้องเก็บเพราะว่าราคามันแพงเนาะ ลูกหนึ่งอะ10 กว่าโลอะลูกหนึ่งก็200 กว่าบาทโอ้โหผมยังตกใจนะใครจะซื้อกินว่า แต่เขาซื้อกินนะฮะพ่อค้าเขาซื้อไปเป็นลำรถเป็นลำรถเลยมารอบหนึ่งได้30,000อีกรอบหนึ่งได้60,000นะฮะ รอบ3ก็30,000 กว่า สุดยอด ผสม นี่ก็ปลูกใหม่เหมือนกันครับแก้วมังกรปลูกใหม่เป็นแนวรั้ว เป็นแนวรั้วเป็นเขตแดนเนาะ แล้วก็เป็นกล้วยหอมที่เราเห็นนะเป็นกล้วยหอม ก็แก้วมังกรที่ปลูกใหม่ มีลิ้นจี่นะฮะที่เราเห็นนะเป็นลิ้นจี่ เฮ้ยผมเห็นลิ้นจี่มันออกลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ติดลูกแล้วครับเรียบร้อย ต้นนี้ก็มาจากกิ่งตอนทั้งหมดนะครับ อายุ5 ปีเหมือนกันปลูกพร้อมกับมะม่วง ที่เราเห็นเมื่อตะกี้เนาะ ลิ้นจี่ พันธุ์อะไรผมไม่แน่ใจเนาะผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องพันธุ์ มันมีหลายพันธุ์เหลือเกินเนาะผมรู้จักแค่พันธุ์ธรรมดาเนี่ยผมเรียกไอ้พวกนี้ว่าพันธุ์ธรรมดากับลิ้นจี่จักรพรรดิเนี่ยผมรู้แค่2 พันธุ์นั่นแหละ ส่วนพวกนี้จะเป็น เหลืองอิสราเอลนะครับ ซื้อมาจากเพจ Facebook ผมจำชื่อเพจไม่ได้แล้วครับมันมีเยอะเหลือเกิน สั่งมาเนาะแล้วก็ขยายเอง สั่งมาไม่เยอะตอนแรกอะแต่เราขยายเอง โอ้ได้ ประมาณ50 ต้น นี่คือบรรยากาศอีกไม่กี่ปีครับที่เราปลูกใหม่เนี่ยฮะ เนี่ยตรงนี้ฮะที่เราปลูกใหม่นี่ก็จะโตอีก3 ปีฮะ ส่วนนี้ก็จะกลายเป็นป่าฮะ จะกลายเป็นป่าอันนี้เราทดลองข้างบนแค่ประมาณ5 แปลงนะครับ5 แปลงแนวสปริงเกอร์แบบนี้เนาะ5 แปลงตรงนี้ที่ผมยืนตรงนี้เนาะ5 แปลงแบบเนี้ย สปริงเกอร์ขวามือกับสปริงเกอร์ซ้ายมือนี่เนาะ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นมะนาว ไร้เมล็ด แม่ชีเอามาให้ครับ ผมจำชื่อท่านไม่ได้เนาะ แม่ชีที่ออกทีวีนะครับ ออกทีวีบ่อยๆ ผมจำชื่อแกไม่ได้ เนี่ย มะนาวไร้เมล็ด ก็ติดลูกดี ถือว่าดกนะครับ ตรงนี้ สมบูรณ์กว่าเมื่อกี้เนาะ เพราะตรงนี้รู้สึกว่ามัน ชุ่มชื้นดีเนาะ ดินชุ่มชื้นดี ตรงนี้โตกว่าเมื่อกี้ 30 วันเท่ากัน แก้วมังกรนะกำลังแตกยอดเลยฮะ นี่ เนี่ยเรากำลังจะตอนนะครับ เรากำลังจะตอนรากกำลังออกพอดีเลย เราจะตอนออกเพราะว่า เดี๋ยวเราจะทำถนนที่นี่นะครับ เราจะเทคอนกรีตตรงนี้ แล้วมันโดนมะนาวนี้ด้วยเนาะ เราก็เลยเอาออกเสีย มะนาวไร้เมล็ด อันนี้ออกลูกทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปี ไม่ว่าฤดูไหนมันก็ดอกแล้วก็มีลูกตลอดนะครับ ไม่มีเมล็ดนะครับ ไร้เมล็ด ข้อเสียของมันคือไม่ค่อยหอมเนาะ สู้มะนาวแป้นจริงๆไม่ได้ มะนาวแป้นจริงๆคือ มีเมล็ดลูกเล็กแต่ว่ามันหอมมาก ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยตลอดนะ ตลอดแนวที่เราปลูก ผลไม้เนาะ มีทั้งลิ้นจี่สลับมะม่วงเป็นแนวรั้ว ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น แก้วมังกรนะฮะปลูกเข้ามาอีกชั้นหนึ่งเป็น2ชั้นเนาะชั้นแรกจะเป็นไม้ยืนต้น แล้วก็ชั้นในมาก็จะเป็น แก้วมังกร ที่มีแพลนว่าจะปลูกมะพร้าวนะครับ แต่สวนนี้ปลูกไม่ได้ละเต็มต้องไปหาปลูกสวนอื่นนะครับ จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้ส่งแถวๆตลาดข้างบ้านนะครับเอาไว้ส่งที่อำเภอปายอำเภอปางมะผ้าแล้วก็ในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนี่ฮะ จะลองดูแล้วก็เป็นแนวทางนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ มันได้ขายหมด อย่างแรกก็ เราก็กินนะเราก็กินบ้างปลูกที่เราชอบกินนี่แหละแล้วก็ปลูกที่ตลาดเขาต้องการ มีผักกินตลอดทั้งปีนะครับเพราะเรามีน้ำใช้ระบบสปริงเกอร์ ก็มีผักโขมผักกาดผักชีก็ออกผักตามธรรมชาติก็ออกเยอะแยะนะครับ นั่นแหละที่เราเห็นนั่นเป็นสวนส้มของน้าสมพงษ์นะครับ เดี๋ยวนี้ส้มมัน ไม่ไหวครับมันใช้ทุนสูงมากพ่นยาฆ่าแมลงไม่ไหวโรคระบาดลายแดงระบาด แล้วต้องพ่นต้องฉีดอะไรนะฉีดยาแก้อักเสบ มันไม่ไหวฮะ ส่วนเนี้ยคิดว่าที่เราปลูกใหม่เราคิดว่าเราปลูกแบบออร์แกนิกนะครับปลูกทิ้งปลูกขว้างนี่นะ ติดลูกแล้วก็เก็บขายหน้าสวนมีแผนว่าจะตั้งร้านตรงนี้ครับอีกไม่นานครับปีหน้า ใครผ่านมา ใครมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะครับมาแวะเที่ยวนี่นะครับ แม่ผมจะนั่งขายผลไม้นั่งขายของฝากอยู่ตรงนี้เลย มีห้องน้ำเป็นที่พัก มาแวะเที่ยวกันได้นะครับมาดูสวนอะโวคาโด สนใจต้นกล้าอะไรก็มาถามได้ครับโทรติดต่อได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านในใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวทิ้ง ID Line ไว้ด้วยทักมาถามพูดคุยกันได้ครับ ตาม สบายๆนะคุยกันแบบสบายๆคุยกันแบบเพื่อน แบบมิตรภาพ เรามี ก็ประมาณนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่มีประมาณ 7 ไร่นะครับ 7 ไร่เศษๆ 7 ไร่ 1 งาน เดิมเนี่ยเราปลูกอินทผลัมนะครับ อินทผลัมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวผมวาร์ปไป เอาละครับ ผมก็จะมาถึงแล้วนะ เมื่อกี้กดวาร์ปมาตรงนี้ อินทผลัม เป็นเพาะเมล็ด ผมไม่แน่ใจว่าโดนหลอกขายหรือเปล่านะครับ ซื้อมาต้นละ 300 ซื้อมา 300 ต้น ก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย ตอนนั้นคิดว่ามันจะได้ผลเนาะ แต่เราปลูกแล้วมันไม่ได้ผลนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ดินหรือว่าสภาพอากาศ หรือว่าเป็นที่พันธุ์ไม่รู้นะครับ มันจะมีต้นตัวผู้ตัวเมีย อันนี้มันไม่ติดเลยนะครับ มันหล่นหมดเลย เพราะว่าเราผสมไม่เป็นเนาะ ก็เราก็ตัดหน่อมากินนะครับ ตัดหน่อมากิน แบ่งชาวบ้าน เนี่ยเราล้มหมดเลยครับ เดิมทีเป็นสวนอินทผลัมทั้งหมดเลย เราล้มหมดละ อันนี้ผมขอให้แม่เก็บไว้ให้ผมหน่อย เอาไว้ประดับนะครับ ปลูกข้างบ้านอะไรเงี้ย เป็นไม้ประดับ ก็น่าอยู่ครับ จากที่มันแห้งแล้งครับ ตอนนี้มันน่าอยู่มากครับ หญ้าเขียวสด ผมชอบ แล้วก็หลงรักที่นี่ครับ แม่ผมมีที่อีก 3-4 ที่ครับ มีสวนส้มที่หนึ่ง แล้วก็มีสวนแปลงที่มันว่างอยู่ 3 ที่ รวมแล้วเป็น 5 แปลงเนาะ แต่อยู่ข้างบนนู่นนะครับ บ้านก็อยู่บนเขาบนดอย ต่างกันมากนะครับ สวนข้าวโพดแห้งแล้งกับที่ผมยืนเนี่ยเป็นเขียว เราจะถ้าสร้างธรรมชาติ น่าอยู่มากครับ อนาคตผมมีแผนจะสร้างบ้านที่นี่ คิดว่าเนาะ ขุดบ่อปลา เป็นความฝัน ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าเนาะ ผมจะสร้างบ้านที่นี่ เอาเก็บตังค์ก่อน เรียนจบแล้วก็เก็บตังค์ แล้วขุดบ่อปลา เปิดบ่อตกปลาครับ ผมชอบตกปลาด้วยครับ เป็นสายล่า โอเคครับ ก็มีอะไรก็สามารถทักทายคุยกันได้ครับ คุยกันในไลน์ก็ได้ หรือจะโทรมาถามก็ได้ครับ เรื่องยา เรื่องการปลูกผลไม้ต่างๆนะครับ ก็เพลินดีครับ เพลินดี กำลังโตแล้วพวกนี้ ไอ้พวกนี้อายุประมาณ 2 ปีนะ ที่ผมถ่ายตรงนี้เนาะ 2 ปีขนาดนี้นะครับ พอมันได้ที่มันจะพุ่งขึ้นนะครับ พุ่งขึ้น 3-4 ปีนี่คือแบบสูงมากครับ สูงประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ก็จะเริ่มติดลูกแล้ว โห ร่มดี ร่มเงามาก ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะไปไหนต่อนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆของผม รับรองว่ามีสาระแน่นอนครับ ก็ขอ วันนี้ก็ไปแล้วครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอตัวไปทำงานต่อนิดนึงครับ ปลูกถั่ว ก็สวัสดีครับ